ร่วมสนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
Romance Car นะครับท่านผู้ชม อาจจะเห็นว่าเนี่ยหัวรถไฟเนี่ยก็หัวเลย หางก็เป็นแบบเนี้ยเหมือนกันหมดแล้วคนขับไม่มีเหรอจริงมีครับท่านผู้ชมถ้ามองจากด้านนอกนะจะเห็นได้ว่าคนขับเขาอยู่ด้านบนอีกทีเป็นเหมือนชั้น2อ่ะ ทางขึ้นนี้อยู่ตรงนี้นี่เองครับก็คือเนี่ยครับบนบันไดขึ้นไป นี่ก็จะเป็นทางที่พอเปิดลงมาก็คงจะเป็นทางเข้าไปห้องคงจะนอนขับอยู่อย่างนี้เพราะว่าดูลักษณะแล้วมันเตี้ยๆแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นคนขับนะฮะแล้วผมบิดแค่นี้เนี่ยเขาจะล่วงตุ๊บลงมา <laughs> แล้วนั่งอยู่บนเนี้ย เดี๋ยวไปเดินเล่นกันดีกว่า
Amada mia, amore mio. Amada mia, amore mio. Amada mia.
เป็นไงบ้างความรู้สึกโรแมนต์คา
ผมเหรอถ้ามากับแฟนก็คงน่าตื่นเต้นดีนะต้องจังหวะแบบนั่งหน้าด้วยกันมองวิวกินข้าวไปด้วยกันนะ
กินข้าวแล้วถ้าอากาศเคลียร์ๆเห็นฟูจิอย่างเงี้ย
โอ้แล้วเห็นฟูจิก็คงคุ้มมากแต่นี่ไม่เห็นฟูจิก็รู้สึกว่าคุ้มแล้วนะเพราะว่าดูวิวข้างทางก็แบบ
มันเป็นสิ่งแปลกใหม่
ผมดูหมดเลยนะผมดูกระเบื้องดูผนังดูบ้านดูแบบอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสังเกตนะบ้านเขาไม่ปล่อยบ้านผนังเรียบเลยเขามี
นี่ด้วย
texture ทุกหลังเลยปูนเรียบก็มีนะแต่ว่าเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำอีกอะ
นิดนึง ก็รู้สึกได้ถึงความโรแมนต์นะมันก็คงเป็นทั้งตัวรถไฟเองแล้วก็ตัวสิ่งแวดล้อมข้างทาง
ใช่
แล้วก็ตัวปลายทางเองก็ด้วย
ผมว่าเป็นเรื่องของเวลาได้แหละ
ที่อาโคเนะ
ใช่เพราะมันสั้นมากมันก็คงไม่โรแมนต์หรอก
ถ้าจะสรุปง่ายๆเลยถ้าใครมาเที่ยวโตเกียวอยากมาเที่ยวฮาโคเนะแบบไปเช้าเย็นกลับ
เออ ใช่
มาเลยแล้วมาออนเซ็นอ่ะแล้วก็กลับช่วงเย็น
อืม
แต่ถ้ามีเวลาหน่อยก็ค้างสัก 2-3 คืนเนี่ยยังมีที่เที่ยวเยอะ
ฮากอนเน่มันน่ารักอ่ะ
แล้วใกล้มากชั่วโมงครึ่งนี่ถึงแล้วเฮ้ยเบิร์ดใครปิดไฟอ่ะ
อ้าวนั่นนะเด็ก ปลายทางที่ฉันรอเธอที่สุดและจบตรงนี
งั้นเดี๋ยวต้องหยุดความโรแมนติกแล้วลงไปลุยสถานีต่อไปละ
้ เมืองใช่เราลงที่ไหนชินจูกุ
ชินจูกุเดี๋ยวลองชินจูกุ
กินนี่แหละที่ผมคุ้นเคย
เรามาถึงเมืองหลวงแล้ว
ใช่เลย ต่อแต่นี้
กินหืนเลยป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อว่าจะยังไง
ไป
ก็คือว่าเราเพิ่งลงจาก Romance Car มา
ใช่
ก็ของบริษัทอะไรนะโอดาคิวก็เลยมาดูว่านี่อยู่สถานีชินจูกุใช่ไหมครับ
เออ ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นบูธของโอดาคิวที่จะดูแลว่าคนที่จะไปเที่ยวฮาโกเน่เนี่ยก็ต้องอะไรยังไงกันบ้าง
อืม ใช่
ก็เลยมาเจอคนญี่ปุ่น
น้องคนไทยฮะ
คนไทยคนไทยค่ะ
คนไทยคน
คนไทย
<laughs> คนไทย
ไทย น้องชื่ออะไรครับ
แต่
อ๋อชื่อแก้ว
เราเคยมา
พูดรอบที่แล้วเรามาซื้อรถบัสที่นี่จนไง
ใช่ ใช่ ซื้อรถบัสเลยเหรอวะ
ซื้อรถบัสแล้ว
รวยไปไหนวะเนี่ย
ขับไปแล้วมาขายน้องแก้วนะ
ใช่
แนะนำคนไทยนิดนึงสมมติคนที่มาเที่ยวโตเกียวแล้วมีเวลาเอาเวลาสั้นๆก่อนถ้าไปเที่ยวฮาโกเน่นี่ก็ไปกับที่นี่ได้เหมือนกัน
อืม อืม
อ๋อก็คือได้ค่ะก็คือที่นี่จะขายที่เรียกว่าตั๋ว free pass ก็คือตั๋ว
อ่า
free pass เนี่ยค่ะก็คือจะรวมค่ารถไฟไปกลับแล้วก็
ครับ
พวกรถทุกอย่างในฮาโกเน่คือใช้ได้ฟรีหมดที่นี่ก็จะขาย
ในฮาโกเน่คือใช้รถได้ฟรีหมด
ใช่ค่ะภายในฮาโกเน่
แท็กซี่
แท็กซี่ไม่ได้ค่ะได้รถบัสกับ
นี่ไง
ไปหยอก
<laughs>
รถไฟ
เขา
รถไฟ
ก็มีบัสแล้วพวก cable car พวก rope
ได้หมดค่ะรวมหมดแล้วค่ะเรือก็รวมแล้ว
ได้หมดเลยเหรอ ก็คือเหมือน one day pass
ใช่
อย่างนี้ป่ะ
คล้ายๆค่ะก็คือที่นี่จะมีแต่ two day pass กับ three day pass แต่ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ซื้อ
อ๋อเหรอ
two day pass ไปใช้วันเดียวก็มีค่ะ
อ๋อเพราะมันคุ้มกว่า
แล้วโรงแรมเกี่ยวปะ
โรงแรมไม่เกี่ยวค่ะถ้าโรงแรมจะต้องเป็นจองเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่ง
อ๋อ จองก่อนแล้วก็มารถมากับเราทางที่โอดาคิวเนี่ย
อ๋อ เออ
มีรถไปเที่ยวฮาโกเน่มีกี่ประเภทบ้างอ่ะพี่มารถ
รถไฟ
Romance Car ก็คือนี่เร็วที่สุด
มีรถบัสไหม
มีเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะไม่ได้ไปจอดที่ฮาโกเน่จะไปจอดที่โกเทมบะเอาเลท
มี อ่า
ก็คือไปอีกทางหนึ่ง
เท่าไหร่
ใจเย็น
<laughs> อ๋อ
แต่ถ้าไปฮาโกเน่นี่ก็คือแนะนำให้ Romance Car นี่แหละ
ใช่โรมันค่ะจะเป็นรถไฟที่เร็วที่สุดที่ไปถึงฮาโกเน่จากชินจูกุ
อ่า อ๋อก็คือแป๊บเดียวถึง
ถ้าจะแนะนำคนไทยว่าฮาโกเน่มีอะไรน่าเที่ยวบ้างจะพูดว่าบอกว่าไงดี
อืม เออ
อืมถ้าที่ดังที่สุดของฮาโกเน่ก็จะเป็นไข่ดำ
ไข่ดำนะครับผม
ก็คือตรงฮาโกเน่เนี่ยจะมีภูเขาไฟอยู่เขาก็จะเอาไข่เนี่ยไปต้มในน้ำภูเขาไฟของเขา
ใช่ อันนี้คือทีเด็ดเลยใช่
ใช่ใช่คือใครไปต้องไปเจอไข่ดำ
นอกจากไข่ดำมีอะไรอีก
ก็จะมีล่องเรือที่ทะเลสาบ
ล่องเรือ
อาชิ
อาชิใช่
ฮาชิ
โอเค
ก็คือตรงเนี้ยค่ะก็คือจะเห็นสามารถเห็นภูเขาไฟฟูจิได้
แต่ฮาโกเน่นี่คือเที่ยวได้ทั้งปีใช่ไหม
เที่ยวได้ทั้งปีป่ะ
ได้ทั้งปีได้ทั้งปีค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ละฤดูกาลก็จะแตกต่างกันไป
ใช่
อืม
เคาน์เตอร์ที่ดูแลของที่โอดาคิวเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่สถานีชินจูกุ
อืม
ค่ะ
ถ้าคนไทยจะมาอธิบายง่ายๆมายังไงดีถ้ามาหาแล้วเนี่ยมาหาตัวแทนคนไทย
ลงแบบประตูไหนเข้าอะไรยังไง
exit อะไร
exit อะไร
ตะวันตกค่ะ
ทิศตะวันตก อี
West Exit ใช่
อ่า ประตู west
ใช่แล้วก็มาที่ชั้นหนึ่งมองหาสถานีโอดาคิว
อ่า อืม
ค่ะก็จะเจอ
ลองดูมันจะมีเนี่ยใบปลิวแบบนี้อยู่คือดูง่ายๆเลยนั่นแหละ
อ่า ก็คือว่ามันสะดวกตรงที่มาถึงนั้นมีคนไทยคอยคุย
เออ
ไม่ต้องมาแบบภาษาอังกฤษบางคนอาจจะไม่ได้เจอน้องมาหาเลยตะโกนอย่างนี้เลยแก้วแก้วแก้วอยู่ไหนแก้วขอบคุณน้องแก้วมากๆและขอบคุณโอดาคิวด้วยเนาะโอเคขอบคุณมากนะคร
ใช่ <laughs> ใช่ ครับผม ขอบคุณมากคัรับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร่วมสนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน